คำก็ตบซับสองคำก็ตบซับสามคำก็ตบซับไม่เคยมองดิวเลยว่าวันนี้ดิวทำงานเหนื่อยแค่ไหนให้กำลังใจก็ดีนะแต่พี่ไม่เคยให้กำลังใจดิวอ่ะก็เอาส้นตีนไปกินครับ แค่นั้นแหละเอาส้นตีนไปกินครับ แค่นั้นแหละ
ก็ได้เด้มันศูนย์อยู่เด้แม่
มันศูนย์แค่นั้นแหละศูนย์บ่มีคาก็ไปพิสูจน์กันแค่นั้นจบ เอาแต่น้ำลายเน่าๆมาแบบไปหลอกคนไปโกงคนไปว่าคนนู่นนี่นั่น แล้วสิ่งที่ขายดิวมายืนขายเหรอครับหรือดิวมายืนขายอะไร ดิวขายครีม คุยกับนี่ดีๆก็ได้ เสนอไปให้สามล้านไม่เอาขอสุดซอยก็มาสุดซอย ขอสามล้านไม่เอาไม่เอาไม่เอาขอสามล้านกูจะให้แล้วไม่เอากูขอสุดซอยมึงก็แล้วแต่ ขอสุดซอยก็เอาไปสิดิวเป็นคนจริงแฟนคลับดิวเป็นคนจริงดิวพูดดีดิวก็ดิวพูดดีดิวก็ดีแล้ว พูดเฮี้ยก็พูดดีดีเฮี้ยแล้ว อากาศจะเหยียบเหยียบกูเลยเหยียบกูได้เหยียบเลย กูผิดเหรอกูก็ยอมรับแต่แรกกูเป็นเด็กเลี้ยง แล้วกูไม่มีสิทธิ์ยืนในสังคมเลยเหรอ ฮะ กูไม่มีสิทธิ์ได้แก้ตัว กูไม่มีสิทธิ์ได้เรียกร้องอะไรเลยล่ะครับ กูก็ยอมรับเออไม่มีอะไรจะเสียแล้วแฟนคลับเหลือแต่หมอยกับรอยยิ้มเหมือนกันแต่อย่างน้อยๆขอความเป็นธรรม
มาตามติดชีวิตพี่ดิวต่อนะคะ ล่าสุดป้าก็ไปตามนะคะจัดการเกี่ยวกับเรื่อง ที่พี่ดิวออกมาด่า พี่ลินหรือออกมาต่อว่าหรือออกมาตอบโต้นะคะ ป้าก็ไปตามเก็บรายละเอียดเพื่อจะดูใจความว่า ในมุมของพี่ดิวเนี่ยเขาพูดอะไรถึงสาวสองหรือถึงเจลินบ้างเพื่อจะได้เอามาตอบโต้อธิบาย ให้คนฟังได้เข้าใจ อย่างคลิปนี้ที่ป้า นำขึ้นนะคะ ก็ โดยรวมๆน่ะพี่ดิวน่ะเป็นคนเหยียดคนนะ เหยียดคนที่อยู่ต่างประเทศหลักๆนะคะ ไปคือรวยแล้วเหยียบหัวคนนะคะ แต่ภาพลักษณ์เนี่ยคือพี่ดิวเป็นคนชอบสร้างภาพนะ ไปเดินสายแจกเงินคนนั้นคนนี้ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ แต่กับคนที่สมควรช่วยไม่ว่าจะเป็นคนในชุมชนหมู่บ้านตัวเองนะฮะ เท่าที่สืบทราบมาน่ะไม่มีใครเขาเข้าขากับพี่ดิวนะชุมชนในหมู่บ้านนะคนใกล้ตัวญาติเยิดอะไรพี่ดิวจะเมินใส่ แต่พี่ดิวเลือกที่จะไปสร้างภาพอย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องรักชาติอ้างคำว่าแบกชาติรักชาติ ไปแบกอะไรก่อนนะฮะ พี่ดิวไม่ได้รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือตำแหน่งสำคัญ อะไรในประเทศนี้นะเป็นแค่พ่อค้าออนไลน์ธรรมดา เพียงแค่ตัวเองเนี่ยเอาเงินวิ่งไปบริจาคหรือวิ่งไปช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไปโหนคำว่ารักชาติ ก่อนจะไปโหนก่อนจะไปอ้างว่ารักชาติรักนั่นรักนี่ทำเพื่อแผ่นดินเพื่ออะไร อีหนิงมองว่าเป็นการโหนมากกว่านะ คือจะบอกเลยนะ คนไทยทุกคนน่ะต่อให้เขาไม่ทำอะไรต่อให้เขานั่งเฉยๆคนที่เกิดมาเป็นคนไทยทุกคนเขารักชาติหมดการรักชาติเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเอาเงินล้านเนี่ยหอบไปบริจาค หอบไปทำนั่นทำนี่แล้วก็อ้างว่ากูเนี่ยรักชาติทำเพื่อชาติ ก่อนจะไปเรื่องทำเพื่อชาติเนี่ยมาเคลียร์ตัวเองเรื่องของการขายกล่องสุ่มนะฮะที่มีเหยื่อเนี่ยมารายงานตัวอยู่ในเพจป้าหนิงเยอะแยะเลย หันมาใส่ใจสักนิดได้ไหม ชี้แจงก็ได้อธิบายหน่อยสิว่าเนี่ยกล่องสุ่มเอ่ยน้ำหอมเอ่ย
ดิวจ้ะ พระบ้านอืมกูหูย่ายกู เอื้อยยิกกูไว้ซื้อได้นี่เอื้อยยิกกูไว้ซื้อ เอื้อยยิกกูไว้ซื้อได้นี่ เอื้อยยิกกูไว้ซื้อได้นี่ สิมาโอ้โห มาจ่อ วันนี้พี่เดือดร้อน ช่วยพี่หน่อย คุณ ทหารเขาไปสู่รบกันพุ่นนะเขาสาดูดีพุ่นนะ ให้กำลังใจพีบีทหารก่อนพักแฉพักแฉ แต่ถ้าอยากเกิดก็เปิดมาเลยแค่นั้นแหละบ่มียังสีย่านแล้วล่ะพี่น้อง อืม แค่นั้น คนเบิงหลายคนอยากรู้ความจริงจากพี่ดิวจากพี่ดิวทักไปหาเพื่อนพี่ดิวได้เลยใครอยากรู้ แต่ถ้าใครอยากรู้ดูในคลิปนี้แหละจบแล้วพี่ไม่มีเรื่องเล่าแล้ว แต่ถ้าไม่มีอันนี้คือ ไม่ใช่คร่าวๆนะ ตอนแรกว่าซิเว่าแอบแอบว่าเหมือนแล้ว จบแล้ว จบแล้วประมาณนี้ไม่มีคำถามอีกไหมอ่ะมีคำถามอะไรอีกไหม จากของ ชีวิตเขาอยู่ต่างประเทศ แม่นมือนี่มือมือนี่เขาอาจจะคบกันเขาไปสี่กันกับผู้ใดก็ได้เขาไปจ้างไปสี่ก็ได้ถือบอ เขาสิไปหู้อย่างน้ำเขา มือนี่หายไปจากชีวิตเป็นสิบสิบปีแล้วเอาออกมาแฉ แล้วแบบว่าอืมน้องดิวอย่างนั้นอย่างนี้น้องดิวอย่างนี้อย่างนั้นน้องดิว อืม น้องดิวเป็นคนน่ารักน้องดิวเป็นคนดี ไม่ต้องมีใครเคมหรอก เคมตัวเองไปเลยจ้ะจบ หลักฐานน่ะเปิดมาโหลดอีหยังหลักฐานอยากให้ อยากให้รถทัวร์อีหยังกับม้าโหลด มาโหลดมาฟังคักๆนี่ เธอเป็นสาวประเภทสองเธอมาเลี้ยงเด็กในวัยอายุสิบเก้าเธอส่งเงินให้เด็กวันหนึ่งเธอเจอปัญหาเธอมาขอความเมตตาจากเด็กเด็กคนนี้ก็ให้เงินไป เด็กคนนี้ก็ support ไป เป็นจำนวนเงินเกือบ เจ็ดแปด แสนบาทยังเนรคุณอีกเหรอครับ แล้วคุณมาเรียกร้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเขาไม่ได้เรียกว่าตอบแทนบุญคุณแล้วครับเขาเรียกว่ามิตร จุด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  ไม่สมน้ำหน้านะก็ขอให้พี่อ่ะ เดินหน้าแล้วก็เคลียร์ชีวิตพี่ให้ราบรื่นแล้วกันดิวพูดตรงๆเพราะว่าดิวไม่รู้เลยเพราะว่าพี่มีรายได้จากไหน รายได้มันหมายถึงภาษีใช่ปะ เขามีใครมีรายได้เท่าไหร่มันก็ต้องเสียภาษีเขาก็หูเขามีตะโคย ผมมีโคย ผมเป็นคนมีโคย เขามาขอเบิงโคยผมเขาโอนเงินให้ผม ผมก็เอา พอผมเปิดโคยให้เขาเบิง เข้าใจบอ ชัดก็นี่กับบมีแล้วแหม เข้าใจไหม ไม่แรงไม่แรง แล้วคนแบบนี้ คนคนแก่ต้องคู่กับเด็กหล่อ แต่คนแก่ต้องมีตังค์อ่าหนึ่งแมท คนหล่อ ต้องคู่กับคนสวยต่อให้มีตังค์ต่อให้ไม่มีตังค์เขาก็คบคนหล่อคนสวย แต่ถ้าคุณแก่ตัวมาถ้าคุณรวย มึงสิซื้อกินรอก่อนนี่มึงก็ได้มึงสิซื้อกินจนสวยจนรอมึงก็ซื้อได้แค่นั้นจบ เอ็ม วี พี คือใคร ให้แฟนคลับไปคอมเมนต์เลยว่า เอ็ม วี พี คือใคร แต่ถ้าจะมาแบกกันด้วยหลักฐานก็เอาหลักฐานไปโชว์ที่ชั้นศาล เท่านั้น คุณดิวก็อาจจะไม่โชว์หลักฐานในมุมของคุณดิวนะครับแต่ถ้าคุณโชว์ของคุณก็เรื่องของคุณเพราะมันเป็นชื่อคุณนามสกุลคุณแต่ถ้ามาพาดพิงถึงชื่อเรานามสกุลเรา ก็ ก็จะเอาเงินไปช่วยชาติ ทำบุญ กับพี่ๆแนวหน้าที่เจอปัญหาอยู่ตอนนี้ แล้วจากที่คุณจะมาขอความเห็นใจ คุณอาจจะได้จ่าย ในสิ่งที่คุณจะต้อง ตึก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  จบ ก็ขอบคุณแฟนที่ support พี่ดิวด้วยนะ แฟนพี่ดิวน่ารักมากนาง support ทุกอย่าง ฝากอุดหนุนครีมไข่มุกพี่ดิวด้วย ถ้านักข่าวจะตัดไปฝากอุดหนุนแล้วขอแฉนะขอแฉนะ ขอแฉเลยว่าคนคนนี้ที่ขายครีมไข่มุกใช้ดีมากสามร้อยเก้าสิบส่งฟรีมีปลายทาง เรื่องแบบนี้ยี่สิบปีที่ผ่านพ้น หืม ถ้าว่าดิวเนรคุณน่ะย่าดิวเสียพวงหลีดสักพวงยังไม่ส่งมายังไม่โกรธเลย ขนาดย่าดิวเสียพวงหลีดสักพวงไม่ส่งมานี่น่ะหรอที่เขาเรียกว่าคำว่ารัก เขาไม่ได้เรียกเขาคำว่ารักครับ เรื่องราวพี่ระหว่างเขามันคือความใคร่มันคือความเงี่ยน มันคือความที่อยากจะได้ ได้เด็กคนหนึ่งแค่นั้น มันไม่ใช่ความรักพี่ไม่เรียกว่าความรัก พี่เรียกว่า พี่เรียกว่าความเงี่ยนซื้อกินจบ ถูกต้องไหมพี่ อุ้ยแต่ร้านนี้นะต้องรีวิวให้เขาหน่อยให้เขาให้กินฟรีไหมไม่เป็นไรหรอกเนาะเราใจดีร้านแซบอิหลีนะคะที่รักที่เซ็นทรัลเวิลด์นะมาทานได้นะคะที่ชั้นหนึ่ง น่ารักกรุบกริบมากๆเลยอะไรนะครับ หืม อาหารอร่อยและที่สำคัญครีมไข่มุกน่ารัก กดแชร์ไปเยอะๆเลยที่รักแบตจะหมดแล้วกดแชร์เยอะๆกดแชร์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 พี่ดิวแชร์มาแชร์กลับแชร์มาแชร์กลับเอามีมขั้นสุดอย่าลืมนะ ก่อนจะแฉใครอ่ะหรือจะพูดถึงเรื่องใครอ่ะตอนเนี้ย